ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาในคดีที่ผู้สมัครสสกทมสกลนครและสองผู้สมัครสสสุโขทัยยื่นฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้เพิกถอนประกาศกกต.เรื่องแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งกรุงเทพมหานครสกลนครและสุโขทัยโดยศาลให้เหตุผลว่าเมื่อพิจารณาค่าเฉลี่ยจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งต่อจำนวนสสหนึ่งคนเป็นตัวตั้งทั้งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครสกลนครและสุโขทัยตามประกาศกกต.เรื่องแบ่งเขตเลือกตั้งที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งลงวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่ของกรุงเทพมหานครสกลนครและสุโขทัยมีจำนวนไม่มากหรือมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของค่าเฉลี่ยจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้ง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คนต่อจำนวนสสหนึ่งคนจนเกินไป การที่กกต.ออกประกาศกกต.เรื่องแบ่งเขตเลือกตั้งที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งลงวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงเป็นการประกาศที่ชอบด้วยกฎหมายพิพากษายกฟ้องค่ะ